Buffet ที่โรงแรม La Vela เขาหลักพังงาในราคา 1,500 กว่าบาทได้ทานอะไรบ้างคุ้มไหมมาดูกัน เปิดกันที่โต๊ะแรกเป็นกุ้งมังกรนะคะ ขนาดตัวกำลังดีไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะคะ เนื้อเนี่ยมีความสดแล้วก็ฉ่ำเด้งนะ เนื้อหวานมากๆค่ะ หยิบได้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่จำกัดจำนวนตัวนะ นี้จะเป็นชาบูนะคะ มีกุ้งตัวใหญ่ๆ เด้งๆ แล้วก็เนื้อวากิวสามารถสั่งได้เลยจะเอาเส้นจะเอาผักหรือว่าจะเอาแต่เนื้อล้วนๆเลยก็ได้ค่ะ ถัดมาจะเป็นส้มตำนะคะสายแซ่บต้องมานะมีแมลงภู่ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะสลัดค่ะ ใครชอบทานผักมาตรงนี้ได้เลย หอยนางรมตัวใหญ่ๆ สดๆ ก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ยังมีของทะเลนึ่งมีปูมีกุ้งมีหอยนะคะ มาทางอาหารญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ เขาก็จะมีหลากหลายเลย มีทั้งซูชิหน้าต่างๆนะคะ ไข่หวานปูอัดนะ ปลาแซลมอนนะคะ ปลาดิบเนี่ยเราเห็นเขามีหลายอย่างเลย แต่เราไม่ได้ทานปลาดิบนะคะ ก็ไม่รู้จักชนิดของปลานะ แต่เห็นมีอยู่หลายตัวแล้วก็ดูสดมากๆเลยค่ะ นอกจากโซนทะเลนึ่งแล้วนะคะ เขาก็ยังมีการนำอาหารทะเลเนี่ยไปทอดกระเทียมด้วยนะ มีกุ้ง มีกั้งนะคะ ผ่ามาให้ทานง่ายแบบนี้เลย มีปลาหมึก กุ้งย่างก็มีนะคะ สดมากๆเลยนะ ทางนี้ก็จะเป็นเนื้อเป็ดนะคะ แล้วก็มีซี่โครงแกะย่างด้วยค่ะ ย่างมาแบบหอมๆนะคะ ใครที่ชอบเนื้อแกะเนี่ยที่นี่เขามีให้ทานแบบไม่อั้นเลย ต่อมาจะเป็นโซนฝั่งพิซซ่านะคะ เขาก็จะมีเตาถ่านแล้วก็อบให้สดๆ ใหม่ๆ รับรองได้ว่าของเนี่ยร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะนี้จะเป็นเนื้อสเต็กนะคะ เราสามารถเลือกสเต็กไปให้เขาทำได้เลย เนื้อที่นี่มีทั้งเนื้อนอกและเนื้อไทยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้กินเนื้อนอกเลยค่ะ เพราะว่าแพ้วากิวไทยตัวนี้ค่ะ มันฉ่ำแล้วก็นุ่มไม่เหนียวเลย จบคาวแล้วไปต่อหวานกันค่ะ ที่นี่มีขนมหวานให้เราเลือกเยอะเลยนะคะ ถูกใจสายหวานอย่างเรามากๆ ได้ทานขนมอร่อยๆนะคะ แล้วก็หลากหลายแบบนี้ ทานอิ่มแล้วนะคะ ประมาณ3 ทุ่มเขาก็ยังมีโชว์ด้วยนะ จะโชว์ตรงหน้าหาดเลยค่ะ เราสามารถนั่งดูจากตรงโต๊ะที่เราทานข้าวได้เลย ราคา 1,590 บาทตัวนี้ไม่รวมน้ำนะคะ ตอนที่เราไปเนี่ยเราใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันเป็นส่วนลดด้วยนะ ดังนั้นเราก็จะจ่ายอยู่ประมาณ1,000กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ไม่รู้ว่าปีหน้าจะยังมีสิทธิ์เที่ยวด้วยกันแบบนี้ให้ได้จองกันไหมนะคะ แต่ถ้ามีบอกเลยว่าสายเที่ยวเนี่ยต้องรีบจองนะ เพราะว่าได้ราคาที่พักที่ถูกลงได้ส่วนลดค่าอาหารต้องรีบจองแล้วก็ชวนเพื่อนชวนแฟนไปเที่ยวเลยค่ะ